การบันทึกรายการค้าของวันที่ ยี่สิบ มกรานะคะ ทำได้โดยเข้าไปที่โปรแกรมค่ะ จากนั้นเลือกไปที่ระบบขายและรับจองสินค้าค่ะ คลิกที่ปุ่ม Workflow ด้านบน และเลือกใบลดหนี้สินค้าค่ะ ให้เลือกที่ หนึ่งจุดห้า นะคะ คือใบลดหนี้ขายเชื่อค่ะ ตอนนี้เราทำงานอยู่ที่สำนักงานใหญ่ เล่มที่เอกสาร คือ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ เมื่อถูกต้องแล้วให้คลิกปุ่มโอเคค่ะ หลังจากนั้นเราจะกด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มรายการนะคะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงของใบลดหนี้เราจะเว้นไว้ เพื่อให้ระบบได้ running โดยอัตโนมัติค่ะ วันที่ใส่ไปวันที่ ยี่สิบ มกราคม ห้าแปด นะคะ ลงมาที่รหัสลูกค้า ให้ใส่จุดแล้ว Enter ค่ะ ในที่นี้ให้เราเลือกบริษัทขอไข่นะคะ โปรแกรมจะโชว์ยอดหนี้ในขณะนี้คือ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ให้เราตอบตกลงค่ะ หลังจากนั้น ในช่องค้นเอกสารอ้างอิง ให้เราใส่ตัว Y ค่ะ เพื่อทำการค้น ในช่องเลขที่ภายในนะคะ ให้เราใส่จุดแล้ว Enter ค่ะ โปรแกรมจะแสดงรายการ Invoice ขายเชื่อที่ยังค้างชำระทั้งหมด ให้เราขึ้นมา ให้เราเลือกไปที่ เลขที่เอกสารอ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม ค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ เราจะรับคืนเหล็กรูปพรรณรีดร้อนจำนวน หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ หลังจากนั้นให้ตรวจสอบข้อมูล ว่าถูกต้องแล้วให้กด เอฟ สิบ เพื่อทำการบันทึกค่ะ โปรแกรมจะเชื่อมโยงไปยังระบบที่เกี่ยวข้องและทำการบันทึกบัญชีให้โดยการออก Voucher เอส ดี ห้าแปดศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม และบันทึกบัญชีโดยเดบิตสินค้ารับคืนและส่วนลด สามหมื่นเจ็ดพัน เดบิตภาษีขาย สองพันห้าร้อยเก้าสิบ และเครดิตลูกหนี้การค้า สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ กดปุ่ม เอฟ สิบ เพื่อยืนยันค่ะ โปรแกรมจะถามว่าต้องการพิมพ์เอกสารนี้หรือไม่ ให้ตอบว่า Yes ค่ะ หลังจากนั้นให้กดคำว่า Print ค่ะ เมื่อเราเช็คข้อมูลได้ครบถ้วนแล้ว ให้เรากดปุ่ม Escape เพื่อออกจากเมนูค่ะ แล้วกดปุ่ม Escape อีกครั้งหนึ่ง เพื่อออกจากการทำรายการค่ะ โปรแกรมจะถามว่าต้องการยกเลิกข้อมูลนี้หรือไม่ ให้ตอบว่า Yes ค่ะ หลังจากนั้นให้กดปุ่ม Escape อีกครั้งหนึ่งเพื่อออกไปสู่เมนูหลักค่ะ กดปุ่ม Cancel เพื่อยกเลิกการเลือกเล่มเอกสารค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการบันทึกรายการของวันที่ ยี่สิบ มกราคมค่ะ